สวัสดีค่ะ นักศึกษามสธ วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่อง การคุยผ่านกระดานสนทนากับนักแนะแนวนะคะ ในระบบออนไลน์ผ่านหน้าเว็บไซต์ นักศึกษาสามารถตั้งคำถามและสามารถดูคำถามของผู้อื่นที่มีการตอบไว้แล้ว โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ เข้าสู่หน้าแรกเว็บไซต์ มสธ โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เลื่อนเมาส์มาคลิกที่บริการตอบคำถามนักศึกษามสธ คลิกเมาส์มาที่ คุยกับนักแนะแนวนะคะ ก็จะพบหน้าจอกระดานสนทนามสธ นักศึกษาสามารถเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ ตั้งคำถามใหม่ค่ะ ที่หน้ากระทู้รวมนะคะ นักศึกษาเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ สมัครสมาชิกนะคะ ที่หน้าสมัครสมาชิก ให้นักศึกษากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ทุกช่องที่กำหนด แล้วคลิกเมาส์ที่ลงทะเบียนนะคะ การเปิดดูการสนทนาคำถามคำตอบ ประเด็นที่นักศึกษาสนใจ นักศึกษาสามารถเลื่อนเมาส์คลิกที่หัวข้อที่สนทนาที่น่าสนใจได้เลยนะคะ อย่างเช่นเรื่องการสอบถามเรื่องสมัครเรียนสัมฤทธิบัตร ก็จะปรากฏหน้าจอคำถามนะคะ เรื่องที่นักศึกษาต้องการถาม แล้วก็จะมีผู้ตอบคำถามให้กับนักศึกษาค่ะ โดยนักแนะแนวการศึกษาและอาชีพนะคะของมสธค่ะ